โห แผนกถือของ
พี่เขาไปไหนอะ
นี่ไง ตอนนี้เราก็ถึงที่เยอรมันแล้วนะคะไปวันนี้มาพักที่ลีเดอร์นะคะ มาซื้อของ นี่นะคะสองคนนี้เขาจะไปร้านกาแฟตรงโน้น เออ ไปแล้วเจอกันนะคะ ไป ซื้อของก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปพี่นัทซื้อของก่อน
กินขนมปังอีกแล้วเหรอ อืม สดใหม่ คนน้อยเนาะวันนี้ วันจันทร์ คนก็ทำงานกัน วันนี้เราอยู่กันที่ Phantasialand นะคะ เป็นสวนสนุกที่ก็ถือว่าใหญ่เนาะ แล้วก็แบบอลังการมาก อยู่ที่เยอรมันนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งหลาย
ไปทางนู้นดีกว่าไหมสวยกว่าสวยกว่า
ฟังเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ประเทศจีนกันนะคะ อืม ไชน่าทาวน์แห่งแดนเยอรมัน
จีนอะไรคะ จีนเตียะ
จีนเตียะ โอ้โห ดนตรีแบบต้อนรับเรามากอะ
นี่ฮาวมา
นี่เฮามา นี่เฮามา หาวนี้มา
ก็คือตอนนี้นะคะ โอ้โห
อ่ะเขาถ่ายรูปกันเหรอ
อลัน Somewhere หนึ่งสองสาม บังอีขิงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เหมือนพาลูกมาเที่ยวอ่ะ
อันนี้ว่าอันนี้ไปแล้วมันกลับอ่ะ
โอ้ยย้อนหลัง
ก็คือฉันจะเล่นทุกอย่าง
ใช่อะดิ
เฮ้ยคือมันเลิศฉันไม่กล้า
อยากเล่นมากนะคะทุกคนดู ออล่าคือดีเวอร์นะคะทุกคน
เหมือนในหนังเลยเนาะ
ฉันต้องได้เล่นฉันต้องได้เล่นอะไรทุกอย่างที่ฉันต้องการเล่นรถไฟเหาะ
เขาถ่ายไม่ทันนะ คือเรา
ห้ามกล้องถ่ายรูปวิดีโอใดๆ
คือไม่ถามกูแล้วกูเล่นไหมอะไรอย่างงี้กูก็เดินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาป้าเอาเหรอ ป้าเล่นไหม
ก็คือเหมามาแล้ว คือกูเข้าไปกูก็ต้องเล่นอย่างนี้เหรอ คือเดินเข้าไปแล้วก็ต้องเล่นอย่างนี้เหรอ เอา เราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เราเดินเข้ามาแล้ว เฮ้ยฉันไม่พร้อม ทุกคนเราไม่พร้อมอ่ะ เราไม่เคยเล่นรถไฟเหาะ
ได้ยินเสียงไหมก็คือแบบเออเว้ยเอาวะเอาวะก็คือจะไปตายกัน
ก็คือก็คือ
สองกีได้ไหม
ไม่ได้ ก็คือมาเข้าแถว เข้าแถวคนนั่งหน้าสุดด้วยนะ แล้วเราก็ต้องเล่น เมื่อกี้ก็คือไปเล่นรถไฟ รถไฟเหาะอันแรกมา แต่ว่าไม่ค่อยน่ากลัวมาก เรานั่งแถวหน้าเลยนะ ที่บอกว่าไปยืนเข้าแถวแถวหน้าใช่ปะแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวก็ สองหนุ่มช่วยกันดูแผนที่นะคะกำลังพาเราไปเล่นเครื่องเล่น เฮ้ยตรงนี้แบบดูแบบวิว วิวสวยมาก เฮ้ยมีเครื่องเล่นตรงนี้ โอ้ตรงนี้สวย เฮ้ยตรงนี้สวยมากอะ วิดีโอ <laughs> อะไรคุณ เหมือนเด็กอยากเล่นของเล่นน่ะ นางชอบนางชอบ วิ่งวิ่ง โห
เฮีย
ความผมเปียก
เดี๋ยวทีปะล่ะ
ผมเปียกไหมทุกคน
อ่านะ
ผมหน้าแตกเลยจ้า
ไปห้อยขาได้ไหม
ไปไปเล่นอื่นก่อนแล้วก็กลับมาก็ได้เพราะรถ
ดูหน่อย
มันมี
อันนี้
ก็ได้รูปถ่ายเป็นที่ระลึก โอ้โห หน้าแต่ละคน
Tara in Somewhere แบบเบะปากไม่ไหวแล้วอะ
อันนี้คือชื่อ
จะไปไม่รู้
แบ็ค
แบ็คแมมบ้าบ้าแมมแบ็ค ก็คือ
รถไฟแบบห้อยขา
รถไฟบอกห้อยขาที่ฉันอยากเล่นมากทุกคนแบบต้องได้เล่นนะต้องได้เล่น
อันนี้โดนผึ้งต่อย คือมันต่อยตอนเล่นเหรอ
ตอนเล่นเลยตอนที่กันเนี้ยอยู่ๆก็โอ๊ย
แสดง <laughs> เหมือนมีใครมาแทงพุง
โอ้โหสวยมาก
<laughs> เราต้องวิ่งชนผึ้งแน่เลยอ่ะ
ไม่มันมีป่าตรงในนั้น
เออ ไอ้คนผึ้งต่อย <laughs> นั่งเฉยๆผึ้งก็มาต่อยนะคะ น่าจะแบบวิ่งชนกันนะ
เมื่อวานเล่นไปสองทุ่มก็ต่อย
นักท่องเที่ยวก็คือถ่ายรูปกันอยู่ โอ้อันนี้ดูชิลแต่ก็ดูมึนๆเหมือนกันนะ ถ่ายรูปก่อน มาในธีมนักท่องเที่ยวหนึ่ง
การหยิบกล้องมันเป็นอะไรที่แบบ
สองคนนั้น เลย ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
เนียนมาก
ทุกคนเรามาถึงสวนสนุกจริงๆ หรือเปล่านะ คะคุณ
เด็กเจอไส้กรอกโอ้ยสนุกมากค่ะที่นี่แบบ
Hello guys, hello Libya.
จิ๊บจิ๊บมาก
จิบจิบมากแต่ว่าบอกว่าจะไม่ขึ้นทุกอย่างก็งง
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบมากแต่ว่าจะอ้วก เออ
ซื้อไส้กรอกกินแล้วหนึ่ง
Currywurst.
จะออกแสงแดด บูชาอาหารจ้ะ
พี่อยากไม่โรยผงกะหรี่อ่ะ
ไม่โรยไม่ชอบ
โอ้ Currywurst นะคะ
ไม่โรย
ไส้กรอกกับซอส แล้วก็ราดด้วยผง ผงพริกแกงผงคิรีอะไรสักอย่าง
แต่บอขอเบิ้งน่ะ
มันต้องโรยเคอรี่เวิร์สอะ
คนไม่ชอบกิน
อร่อยปะ
ระวังพึ่งนะ
ดูเฉย
นี่ เขาอยู่เฉยๆเขาต้องโดนต่อยไง
โอ้ย ผึ้งตอม ผึ้งมันตอมน้ำโค้กตรงนี้ อืมชิงเช้าขึ้นกันแล้ว ค่ะ เหมือนจะโดนน้ำแต่ไม่โดน มันโดนละอองน้ำแน่เลย <laughs> แล้วพี่ก็คือ นะโดนผึ้งต่อยอีกแล้ว โดนดีดใส่ผึ้งมันก็ตกใจนะสิ
เจ็บเลย
สามตัวภายในสองวัน
เออสูดยาดมดิเอาสูดยาดมมาทา
ยาหม่อง
อยากเล่นจังเลยอยากเล่นจังเลย
<laughs> ที่ของเด็กๆ
ช้ามาก
ผิง
เขาต้องเล่นคนเดียวเนี่ย
ใช่ไง กล้อง กล้อง โอเค
เดี๋ยวฝากโทรศัพท์หน่อยนะ
จ้า อันนี้รับฝากของจริง
ฝากเองเหรอ
ฝากอันนี้ถ่ายถ่ายสองอันนะ
เล่นให้สนุกนะ โอเค จ้า บ๊ายบายซื้อของแผนกถือของ นี้เดินมารับ สามคนที่ทางออกนะคะ ฉันได้ยินเธอพูด
ดีมากแบบดีแบบดีแบบเกินคำบรรยายอ่ะทุกคนแบบดีมากแล้วก็มาที่พี่โค้
พี่อาร์เป็นอะไรพี่อาร์เป็นอะไร
ได้ถ่ายไหมวะ
ตาย
คือแบบพอเสียงฉันดังใช่ไหม
อันนี้โอ้ my god อย่างเงี้ยอันนี้ยินเสียงเธอ
คือแบบคือปังมาก เห็นที่รักบอกก็เลยรู้ว่าเป็น แบบดี ดีดีแบบดีมากแบบรีวิวแบบมันสุดยอดแต่ว่ารอนานนิดนึงนะทุกคนรอนานแบบรอนาน
จ้ะจ้ะ จ้ะ รอ
ดี
มากอ่ะ
นานอยู่ยี่สิบขบวนเลยอ่ะ
ดี ดีหมดเลยมึงอ่ะ
คือเล่นได้ทุกอย่างสะใจมากดอกต้องไปอีกอ่ะไม่ไม่พอ
อ่ะ อ่ะ
อะไรต่อล่ะ
เอาไป
ไม่รู้
อีดอกครับไปเบาๆ
ไปไงรอนานไหม
ไปเบาๆมันเถอะกูไม่ไหวแล้ว
ดีนะ
นี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
อีห่าแม่งเหวี่ยง
แต่นี่
หนูไม่ไหวตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ตลอดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ไม่ไหวตั้งแต่เช้าแล้วหนูนี่
ไปต่อค่ะทุกคนอย่าเพิ่งตายค่ะอย่าเพิ่งตาย
อย่าเพิ่งตายค่ะ
เนี่ยเข้าไปเข้าไปในที่ของเด็กอ่ะ
จะไปซอฟๆบ้าง
แบบมันดีมากแบบเออมันดีจริงแบบดีแบบดีแบบดีอ่ะเกินคาด
มันไปอ่านซอฟๆบ้าง ฉันเงยหน้าดูเป็นยี่สิบรอบอะเมื่อไหร่มันจะถึงวะอะไรเงี้ย
เกินคาดมันแต่ว่าเสียดายคือต่อแถวแล้วรอคิว กินอะไรไหม
ไปเลยหนีพึ่งอีกแล้วเหรอ
บ้านกินอะไรไหม
น้ำโค้กที่รักซื้อน้ำโค้กให้หน่อย
สุกแล้วสุกแล้ว
ยังยังไม่ทิ้ง
มันจะเปิดด้านไหน
เออน่าหน้ามืดอ่ะ
อู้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 
นี่มันเป็น
Du grüne Neune, wo war denn noch mal die Jeden Fall auf dem vorgegebenen Weg durch dieses Hotel.
แต่ใจฟังไม่ออก
Niemals rückwärts gehen, immer nur vorwärts und ganz.
เอาละอ่ะ อ่ะ ไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์ นะหนูแฮมสเตอร์สองตัวจ้ะ หัวโขก อ่ะช็อตหัวโขกได้แล้ว โอ้ยเตียงนอน เตียงนอนอยู่บนเพดานจ้ะ
ขอแบบแผ่น
อุ้ยเลือดอุ้ยอุ้ยเหมาะเหมาะมากเหมาะมาก เรารอถ่ายถ่ายเด็ก ถ่ายเด็กใหญ่
เด็กตัวใหญ่มาก
อะไรเข้าไปอยู่ในนั้นทำไมอย่าบอกนะ
ใช่ ว้าว
สไลเดอร์เหรอ
ใช่เนี่ย
เหมือนนั้นเลยเหรอเอาดี
Okay, Moment. Eins, zwei, drei.
นิ้วก้อยคือ นิ้วก้อยคือบวม กระแทกสไลเดอร์จ้ะ
ก่อนที่รักที่ไหน
ว่า Goodbye ไม่รู้ว่าแบตจะหมดหรือเปล่านะ ถ่ายไว้ก่อน ถ้าแบตหมดก็เจอกันอีกทีตอนกินข้าวนะคะ เมื่อกี้แบตหมด ตอนนี้เรามาอยู่หน้าปราสาทของเมือง Cologne Cologne โครน Cologne นะคะ ที่เยอรมันมาอยู่หน้าปราสาทแล้ว มีดนตรงดนตรี คนเยอะมาก
ปิดหกโมง
เพื่อนไปไม่รอละ ปราสาทที่นี่ก็สวยนะ เรียกว่าปราสาทนะคะ ประจำเมืองโบสถ์อะไรเงี้ย เราต้องเงียบเอาพี่เพิร์ดตัดหน้ากล้อง ไม่พ้นร้านขนม ใหญ่มาก ซื้ออะไร
ไม่รู้เลย
ไปซื้อมะม่วง
เอาปะ ซื้อเปล่า ไม่เอาโน
โอ้ยเรือสวยงามมาก อีแตะแล้ว
เท้า
ขายลอตเตอรี่เหรอ
ไม่ครับ
ตอนนี้เรามาโผล่กันที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะดูดูจากรูปภาพ ใดๆหมดสภาพ สองคนนี้หน้าตาเหมือนคนเกาหลีเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่งั้นคนพวกนั้นจะขอถ่ายรูปปะ
เด
คนพวกนั้นจะขอผมถ่ายรูปเหรอ
เออ อันนี้เกาหลีอะไรอ่ะ
เขาจะทั้งหมดเลย
นี่คนจังหวัดอะไรอ่ะ
เด็กกู
เดกูนี่อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะปูซาน
ปูซาน ปูซาน
ปูซานกับเดกูนะ เออ ตัดผมแล้วล่ะ
พรุ่งนี้ต้องตื่นไปตัดผมอีก ได้แล้ว
มาแล้วกำลังปุ๊บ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 เลย
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
รถปรับค่อยว่ากัน
อ่ะไม่เดือดแล้วอ่ะ ของเรายังเดือดอยู่เลย
มีข้าวไหมวะ
อือหือหน้า ฟินเวอร์
นี่แหละคืออาหารของเรา แทนที่จะเอาข้าวมาให้เลยอีห่า
อร่อยไหมอิง
อร่อยเพราะหิว
หน้าแบบเปื่อยมาก เป็นไงจ๊ะ
อร่อย แล้ว
ชิ้นใหญ่ไปไหม
ก็มันมาชิ้นอย่างเงี้ย
ให้ให้แฟนคลับดูคนอื่นกินอ้าปาก ขิงอาปา ป้อนหนึ่ง ป้อนหนึ่ง ตัวเองมุมไม่สวย พี่อาร์ต
ดูรักกูมากกันนะ
ตอนนี้
มีแต่คนแกล้ง
ครับพี่อาร์ต
จามจามอ้าว เอาเมื่อไหร่จะได้กินนี่
ไปเนาะ อาปาก
ดีๆสิ
อุ้มดีๆสิ
ไปแกต้องแต่งโชว์ดิ อ่า
อย่าอย่า
คอแตก ค่ะทุกคน การไปเที่ยวสวนสนุกก็คือกรีดให้สนุก แล้วหยุดที่ ยาอมค่ะ นั่นแหละ
จริงๆมันสิบสี่ชั่วโมงเว้ย
อย่ารีบเลยสิ
ขอบคุณ
ไปสี่ชั่วโมงกลับสี่ชั่วโมง
เราไปเที่ยว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ คุณลุง